จะพามาดู XMAX 300 นะคะ 4 pot เทา แล้วก็ใส่เป็นน็อตไทเทเนียม เป็นท่ออตอมนะคะ ไทเทเนียมแท้ทั้งใบ แล้วก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพามาดู XMAX 300 นะคะ คันนี้ก็จริงๆลูกค้าตั้งแต่ออกรถป้ายแดงอ่ะมาทำไปแล้วรอบนึง แต่แล้วมันก็นานแล้วลูกค้าก็มาจัดอีกเวอร์ชันหนึ่ง เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะว่า วันนี้ลูกค้าทำอะไรไปบ้างเอาไม่ใช่วันนี้ดีกว่า เอาตั้งแต่จากเดิมๆแล้วก็แรกเริ่มแล้วก็มาเป็นณปัจจุบันเลยเนาะก็ลูกค้าก็ทำจากที่ร้านเราไป แต่ยกเว้น ชิ้นสีอย่างเดียวที่ลูกค้าไม่ได้ทำที่ร้านเท่านั้นเองค่ะ ตามมาเอามาดูด้านบนก่อนเลยก็ได้นะคะ อันนี้ลูกค้าก็มาใส่เป็นปั๊ม Brembo นะคะ เป็นอิตาลีนะคะ ตัวนี้ อิตาลีตัวเก่าก็คือเป็นตัว RCF ตัวเก่าค่ะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ขวาเบอร์ 17 ซ้าย 16 นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เป็นกระปุกโก้แท้สีชา ฝาเดโทน่าแท้ อุดกระจกตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าปกติอะรถเดิมๆอะมันจะเป็นมีหูกระจกขึ้นมา แต่พอเราใส่ถอดตรงเนี้ยปั๊มเดิมออกแล้วเราจะใส่ปั๊ม Brembo คือมันจะรูมันจะโบมากเลยกว้างมากเลย เราก็สร้างเป็นตัวที่ว่าเป็นอุดลงไปนะคะ เพื่อให้มันสวยงาม ตัวนี้เป็นไทเทเนียมแท้นะคะหญิงขออนุญาตไม่ตอบราคาเนาะถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวให้ทักแชทอะไรมาถามแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้ แล้วก็อุดปลายแฮนด์ก็เป็นอุดปลายแฮนด์สแตนเลส สีเงินนะคะ ตัวนี้ ก็น็อตเลสก็ไล่น็อตเลสทั้งคันอยู่แล้วค่ะ เป็นของราชาน็อตนะคะ แล้วก็ ด้านหน้าก็ เป็นชิวแต่งค่ะ ตัวนี้แล้วก็ใส่ เป็นคาร์บอนทั้งลำอยู่แล้ว เพราะแม้ขนาดชุดสียังเป็นคาร์บอนนะคะ ส่วนปั๊มหน้านะคะนี่โคตรสวย ปั๊มหน้านะคะเป็น4 pot เทา แล้วก็ใส่เป็นน็อตไทเทเนียมแท้นะคะ อันนี้ก็คือน็อต4 pot เฉพาะน็อตขา แล้วก็ตัวนี้ของเดิมมันจะเป็นแบบสีดำนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบชุบเงานะ ลูกค้าก็เอามาสับเปลี่ยนที่ร้านเรา แล้วก็สายถักของสวิตช์มีวาล์วปลดนะคะ หน้าหลังเลยค่ะ แล้วก็น็อตตัวนี้เปลี่ยนทั้งหมดเห็นไหมคะ สลักแม้แต่สลักตัวนี้ก็เปลี่ยน จานดิสก็เป็นจานดิสแท้เจาะค่ะ แล้วก็จุดอื่นเราก็จะไล่เป็นน็อตเลสเงิน ส่วนล้อแม็กที่ลูกค้าเห็นก็เป็นล้อแม็กล้อฟอสนะคะ ของ MK Factory นะคะ ยางหน้าหลังก็จะเป็น Pirelli ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยด้านข้างนะคะ มาฝั่งนี้ใส่เป็นท่ออตอมนะคะ ไทเทเนียมแท้ทั้งใบ แล้วก็ใส่เป็นน็อตสแตนเลส เลสเงินของราชาน็อตนะคะ กัน U-box กันเลนดีดเข้าไปใต้ล่าง ลูกค้าใส่ท่อกรองไทเทเนียมแท้ด้วยนะคะ เป็น ท่อกรอง ปกติท่อเดิมมันจะเป็นท่อยาง ถ้าอย่างนี้คือมันก็จะโล่งกว่า เวลาวิ่งอะไรมันก็จะดีกว่าค่ะ แล้วลูกค้าก็ไล่ข้าง เปลี่ยนเป็นลิ้นแต่ง แล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดนะคะ เปลี่ยนเฟืองท้ายเรียบร้อย ก็ค่อนข้างซิ่งเต็มระบบค่ะ แต่เป็นเขาเรียกไล่ข้าง open ไม่ได้แบบทำเครื่องนะคะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์ อาร์มหลังก็เป็นอาร์มแท้เดิมเจาะสับ แล้วก็มีอุดอาร์มหลังเป็นสแตนเลสค่ะ ปั๊มหลังก็เป็นปั๊มปักข้างโลโก้แดง ใส่น็อตไทเทเนียมแท้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ โช้คหลังเป็นโช้ค Öhlins แท้นะคะ Öhlins ตัวนี้ก็เป็นตัวตรงรุ่น แล้วก็หมุดปรับก็เป็น หมุดปรับแต่งค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย กรอบป้ายทะเบียนนะคะ เป็นไทเทเนียมแท้ของช่างอิสสารยานะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็มาอัดกรอบที่เราก็เรามีเครื่องอัดเครื่องอะไรเรียบร้อย แล้วก็ฝาท้ายก็เป็นฝาท้าย เป็นฝาท้ายสีดำสี smoke นะคะเบาะปาดก็เป็นเบาะปาดของเฮียยุทธอ่อนนุช46 นะคะ จะบอกว่าเนียนมากแบบเข้ารูปไม่มีสะดุดเลยนะคะ ถ้าตามรูปดูนะคะ เห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นขอบ แล้วก็กันตกก็จะเป็นสับคาร์บอน มาด้านนี้ก็จะมี ฝาครอบกรอง เป็นคาร์บอนแท้ หญิงจะบอกนิดนึงอย่างฝาครอบกรองปกติเดิมๆอะนะที่มันมานะ มันจะเป็น2ชิ้นตรงนี้ แต่พอเวลาหุ้มคาร์บอนตรงเนี้ยขอบมันจะไม่ค่อยดีแล้วมันชอบเปิด หญิงก็เลยให้ โรงงานที่หญิงสั่งหุ้มคาร์บอนนะ หญิงก็บอกว่าหุ้มมาทั้ง ก็คือเอา2ชิ้นเนี้ยประกบกัน แล้วก็วางผ้าไปเลย แล้วก็คือให้โป๊เก็ตให้มันเป็นชิ้นงานเดียวกัน อย่างนี้มันจะเรียบสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายกว่า ก็ พี่เห็นใช่ไหมอันเก่าอ่ะ
ใช่
มันจะเป็นร่องแบบเนี้ย ขนาดเราเช็ดธรรมดามันยัง
กองสองอันอ่ะอืม
มันจะเป็นอะไรนะขาวๆอ่ะ
ใช่ใช่อะไรนะคราบขี้ดินขี้ฝุ่นเข้าไป
ใช่ใช่คราบดินคราบอะไรเข้าไป ถ้าเราทำอย่างเงี้ย คือไม่มีคราบดินไม่มีอะไรเข้าไปเลยนะ
หมดปัญหานะ
ใช่หมดปัญหาเลยจริงๆ แล้วก็ตามมาด้วยด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบแข้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยิงทรายสับเปลี่ยนได้ คันนี้ลูกค้าก็หุ้ม ตรงข้างหน้าเป็นคาร์บอนเลยน็อตเลสก็บอกแล้วนะคะ เป็นราชาน็อตเก็บรายละเอียดทุกจุดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ขาตั้งคู่ขาตั้งข้างก็เป็นสับเป็นโครเมียมแท้ชุบสับนะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ใต้เบาะ มี กั้น U-box แบบนี้นะคะ นี่เอ่ยนะคะกั้น U-box เซตเนี้ยก็คือทางร้านหญิงมีขายพร้อมกันเลนใต้ล่างอยู่แล้วชุดหนึ่ง450 บาทนะคะ แล้วก็เป็นเบาะแท้ตัวนี้ก็จะปูสแตนเลสแต่จะเอากำมะหยี่หุ้มไว้เพื่อเพราะเลสบางทีมันชอบเป็นรอยเป็นเรียกอะไรนะขี้เกลือเหรอ
ไม่พี่แบบของใต้เบาะไปกระแทก
แล้วก็มันก็จะเป็นแบบเป็นรอยเหมือนคราบขี้เกลือด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สวยถ้าเราหุ้มไว้อย่างนี้ก็โอเคกว่าเดี๋ยวเราลองมาติดเครื่องฟังเสียงดู
ขาตั้งเปล่า
เป็นไงเสียงโอเคไหมเร้าใจไหมแล้วลองดูฝาหลังนะพอเวลาเราใส่ฝาลมดำแล้วมันก็จะดูแบบ
ดุมาก
ดูดุดูโหดเนาะ จริงพอสอนี้ไม่มีไม่ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะก็คือ ลองเอาไปขี่ไป test แล้วเจ้าของรถบอกว่าจะเอาไว้แค่ไปรับส่งลูกที่สนามบอลแค่นั้นเองนี่ขนาดว่ารับส่งลูกที่สนามบอลนะยัง
เต็มระบบอะ
จี๊ดขนาดนี้จ้ะ ก็คือขนาดนี้ก็จะบอกว่าสวยแบบสวยมากแล้วจริงๆคือแบบแค่นี้ขี่ไปที่ไหนใครก็มองเนาะพี่เนาะ
ใช่พี่
จริงเลยบอกเลยว่า แค่นี้ก็สวยงามแล้วแค่นี้แม่ค้าเอ้ยเจ้าของรถบอกว่ามาเที่ยวแรก แฟนก็หลอกมาบอกว่าอะไรนะมาเปลี่ยนโช้ค
อือฮึ
รอบหลังบอกว่าจะเปลี่ยนแค่ปั๊มล่างโดนไปซะชุดใหญ่ <laughs> เอาเป็นว่าคงจบแล้วล่ะค่ะลูกค้าคงไม่มีอะไรจะต้องมาทำแล้วนอกจาก service อะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ
ไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแล้ว
ใช่หมดแล้วค่ะต้องเปลี่ยนรถแล้วทีนี้ก็คือว่าซื้อคันใหม่แล้วเอามาทำนะคะทีนี้โอเค ก็จริงๆแล้วก็ ส่วนใหญ่อะการจัดสภาพรถมันก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกแบบอยู่ที่ลูกค้าอยู่ที่งบประมาณลูกค้าเขาเรียกว่าบางทีอะลูกค้าจะถามว่า แต่งเนี่ยเท่าไหร่ครับบางทีเราบอกไม่ได้หรอกมันเขาเรียกว่ามันอยู่ที่งบประมาณเรามากกว่าว่าเราตั้งงบไว้แค่ไหนอะไรยังไงถ้าเรายิ่งเลือกของราคาแพงมันก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกถ้าเกิดเราทำแบบเขาเรียกเอาของเดิมมาสับมาเปลี่ยนราคามันก็จะถูกลงเยอะนะคะถ้าไงก็อย่าลืมฝากติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้หญิงด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ ช่องเจ๊หญิงจัดให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะครบ100,000 sub เมื่อไรหญิงแจก300รางวัลนะคะกติกาก็เดี๋ยวหญิงจะลงให้ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวหญิงจะพยายามมาบอกอีกทีนะคะ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หญิงจัดให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าเราอยากจะเอารถมาให้ดูหลาย ๆ แบบหลาย ๆ คัน แต่บางทีที่เราห่างหายไปคืองานหน้าร้านมันเยอะจริง ๆ ไม่เชื่อลองถามพีได้
อือฮึ
บางทีมาแบบไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมเนี่ยลองถามน้องดูได้จริงมาแบบ บางทีนานๆไม่ได้คุยกันเลยแบบ ต้องรออ่ะเพราะบางทีรอจนแบบไม่รู้ว่าจะรอยังไง บางทีจนมืด ทุกวันนี้บอกพีไม่เป็นไรมืดก็ถ่ายแล้วกัน
ใช่
ไม่งั้นมันไม่ได้ถ่ายอ่ะไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะ
นี่ก็จะเป็น EP แรกที่ได้ถ่ายตอนมืด
เออจริง ๆ เพราะส่วนใหญ่จะถ่ายตอนกลางวันแต่เดี๋ยวนี้บางทีกลางวันนะ
กลางวัน
มันยุ่งอ่ะ
วุ่นวาย
ใช่มันยุ่งเพราะหน้าร้านด้วยแล้วด้วยสถานการณ์โควิดด้วยเนาะเราก็ไม่ได้ให้ลูกค้าเข้าหน้าร้าน มันก็เลยจะต้องแบบมานั่งรอลูกค้าอยู่หน้าร้านอ่ะก็ฝากช่องทางการติดต่อกันไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยาก add ไลน์ก็เดี๋ยวให้น้องขึ้นไว้ให้ add ไลน์หรือว่าทักแชท Facebook สามารถไปกดติดตามได้ แล้วก็หรือว่ากด ถูกใจเพจร้านทักในเพจร้านก็ได้ แต่หญิงจะบอกนะ หญิงมีไลน์ก็คือไลน์เดียว เฟซบุ๊กหญิงมีแค่ Facebook เดียว เพจร้านก็เป็นเพจร้านเดียวนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงก็ถ้าไม่มั่นใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 092-2246242 นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบติดตามเราหรือว่าได้ชมคลิปวิดีโอบ่อยๆ ก็จะจำเสียงหญิงได้นะ ก็จะให้ลูกค้ามั่นใจ ถ้าลูกค้าคิดว่าจะซื้อของแบบในแบบเขาเรียกอะไรจำนวนเยอะนิดนึง ก็ยังไงทักโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะโอนนะ โอเค วันนี้ก็ฝากกันไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะ บ๊ายบาย